สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษ เป็นคลิป นายหัวอยากเล่าเรื่อง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อและตำนานหลอนๆนะครับ สำหรับ EP นี้ก็เป็น EP พิเศษ EP 1 ก็จะเล่าเรื่อง จริงหรือ ที่ว่าช้างน้ำมีจริง ก็ย้อนกลับไปสักประมาณ 40 ปีนะครับ ขึ้นชื่อว่าช้างน้ำคนสมัยก่อนน่ะ มักจะเล่าให้ฟังครับว่าช้างน้ำมันมีจริงๆตัวจริงมี แต่ด้วยผมเป็นเด็กนะผมก็ไม่ได้ มีความเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ว่า <laughs> ก็เราไม่เข้าใจว่าช้างน้ำมันคืออะไรนะครับ ก็จนมา ช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงนั้นเนี่ย ผมก็จะเป็นคนที่ชอบหาสัตว์นะครับ ก็คือจะออกหายิงนกยิงหนูนะครับยิงด้วย หนังสติ๊กนะครับ ก็มีอยู่วันหนึ่ง ช่วงนั้นเนี่ยผมชอบไปหายิง นกยิงหนูแถวหลังบ้านเพราะว่าหลังบ้านผมเนี่ยจะเป็นสวนที่มีป่าไม้เยอะมากนะครับก็จะเป็นพวกต้นมะม่วงต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ ต้นมะค่าต้นอะไรอย่างเงี้ยต้นขนุนแล้วก็จะมีสระใหญ่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็จะไปหา ยิงสัตว์แถวนั้นนะครับเพราะว่าสัตว์ก็จะลงมากินน้ำในสระนะครับไม่ว่าจะเป็นนก เป็นหนูหรือว่า เป็นกบต่างๆช่วงนั้นเนี่ยก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับผมก็ไปหายิงนกเนี่ยแหละก็รอบสระนะครับรอบคันสระก็จะมีต้นมะม่วงเต็มไปหมดต้นมะม่วงใหญ่ๆอ่ะและอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะมีกอไผ่กอใหญ่มากเลยซึ่งยอดไผ่เนี่ยมาคุมครึ่งสระได้เลยนะครับแล้วก็ในสระเนี่ยก็จะมีบัวนะครับปลูกไว้เต็มสระเลยออกดอกกันใบมันก็แผ่เต็มสระเลยนะครับ ทีนี้ช่วงที่ผมไปวันนั้นเนี่ย มันเป็นอะไรแปลกๆอย่างหนึ่งคือช่วงที่ผมไปอ่ะ บรรยากาศ มันเปลี่ยนอ่ะ มันแปลกๆอ่ะบอกไม่ถูกคือเคยมีลมพัดลมมันก็ไม่มีเลยใบไผ่เนี่ยคือไม่กระดิกเลยอ่ะเท่าที่มองดูเนาะแสงแดดก็มืดๆครึ้มๆทั้งๆที่ว่าที่ผมไปกลางวันนะมีแต่ความเงียบมันก็ทำให้ผมแปลกดีเหมือนกันแต่ว่าผมก็ไม่ได้สนใจหรอกในความเป็นเด็กนะเราเคยไปหายิงนกยิงหนูอยู่แล้ว แต่ว่าอยู่ๆอ่ะช่วงที่ผมกำลังเดินไปที่ขอบสระ ไอ้ความด้วยความเงียบด้วยมั้ง ผมได้ยินเสียงเหมือนมีตัวอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ กระโดดน้ำเล่นจ้อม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 แล้วมันหลายตัวด้วย จ้อมแจมจ้อมแจมผมก็นึกในใจ ต้องเป็นกบแน่ไม่งั้นก็นกคิดว่ายังไงก็ต้องเดี๋ยวได้ยิงแน่เลยผมก็ค่อยแอบไปกลัว กลัวสัตว์มันจะรู้ตัว ก็ค่อยๆแอบไปแอบไปแล้วก็ค่อยๆมองไปเนาะ พอมองไปที่กลางสระครับ ผมถึงกับตกตะลึกเลยตัวชามือสั่นเลยอ่ะ คือสิ่งที่ผมเห็นน่ะมันไม่ใช่กบ มันไม่ใช่นกอ่ะ มันเป็นช้างอ่ะช้างจริงๆเลยนะช้างที่แบบเหมือนช้างตัวใหญ่ๆเลย แต่ตัวเนี่ยประมาณเท่ากำปั้นมือคนเองเนี่ย มีประมาณ 5-6 ตัว ผมก็นั่งนิ่งมองนะครับ ก็เห็นช้างเหล่านั้น 5-6 ตัวดำผุดดำว่ายบางตัวก็ขึ้นมาบนใบบัวแล้วโดดลงน้ำไป คือลักษณะตัวเขาเนี่ยตัวมันวาวเหมือนฮิปโปที่อยู่ในน้ำอะครับมันเป็นช้างจริงๆเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน สมัยนั้นน่ะผมก็ยังเด็กเนาะในใจคิดว่า ทำไมจะได้มาเลี้ยงเนาะ ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องแปลกนะแต่คิดว่าทำไมจะได้มาเลี้ยงนะช้างตัวมันเล็กๆดีมันน่ารักดี แต่ขณะที่คิดอยู่อะอยู่ๆฟ้ามันก็ร้องคำรามอย่างแรงเลยบึ้ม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 มาเลย โดยที่ไม่มีเขาว่ามีฝนหรือว่ามีอะไรเลย ก็ทำให้ช้างทั้งหมดอะดำน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาเลย นี่ก็เป็นเรื่องแปลกจนทุกวันนี้ผมก็ยังคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกว่าทำไมผมไปเห็นได้ นี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่ผมได้ประสบ พบเจอด้วยตัวเองนะครับ ก็คือบนโลกใบนี้นะครับ อาจจะมีอะไรอีกมากมาย ที่รอการพิสูจน์ หรือมีอีกมากมายที่ยังหาคำตอบไม่ได้เรื่องราวที่ผมเล่าก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับเฉพาะบุคคลก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมและรับฟังก็ขอให้ฟังไปในทิศทางของความบันเทิงนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับนายหัวด้วยนะครับ สำหรับ EP พิเศษนี้ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ